นี่ก็ได้แกงตูนใส่ปลาดุกตีแสนอร่อยแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวป้านอม ชาแนล วันนี้จะมาทำ แกงตูนใส่ปลาดุก แกงปลาดุกใส่ตูน ก็มีตูนนะเจ้า ออดิบ อันนี้ไปตัดในสวนผักมานะเจ้า สองสามก้าน เอามาปอกแล้วก็ ล้างทำความสะอาดนะเจ้า ตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะเจ้า มีปลาดุกหนึ่งตัว ตัดหัวมันทิ้งนะเจ้า ป้าบ่เอาหัวมันเนาะ ตัดเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้น แล้วก็เอาเกลือมาคลุกเคล้า ล้างเอาเมือกขาวมันออกแล้วนะเจ้า ผักก็มีก้มขอส้ม ใบแมงลัก มะเขือเทศ แล้วก็มะกรูดเจ้า บางบ้านก็จะใส่ยอดส้มปอย มะขามเปียก แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านนะเจ้า วันนี้ป้าน้อมใส่เป็นส้มมะกรูดนะเจ้า ได้ความส้มจากน้ำมะกรูดแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะเจ้า มาตรงนี้เลยเจ้า มาดูเครื่องแกงกันก่อนนะเจ้า อันนี้เป็นสูตรของป้าน้อมเองนะเจ้า มีพริกสดเขียวแดง จะไข่ซอย หอมแดง กระเทียม ใส่เกลือตัวนะเจ้า ขมิ้น ใส่ขมิ้นตัวนะเจ้า เครื่องแกงจะได้หอมสมุนไพร แล้วก็น้ำแกงสีเหลืองน่ากินตัวนะเจ้า ผงชูรส ผงปรุงรส แล้วก็ปลาร้าเจ้า ไปเจ้าไปลงมือทำกันเลย ตะไคร้ซอยกระเทียม พริกความเผ็ดตามชอบเลยนะเจ้า อันนี้ป้าใส่ไปเจ็ดเม็ด หอมแดงเจ้าใส่ไปเลย ขมิ้น ตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะเจ้า ประมาณจ้อนชา ตำให้แหลกเลยนะเจ้า แหลกประมาณนี้นะเจ้า อู้ หอมเครื่องแกงมากเลยนะเจ้า หอมสมุนไพรจะไคร้ขมิ้นนะเจ้า แล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปในครกนี้เลยเนาะ ใส่ไปสองช้อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ตำโขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ นี่ก็ได้ส่วนของพริกแกงแล้วนะเจ้า พักไว้ตรงนี้ก่อน เปิดไฟตั้งหม้อต้มน้ำ ใส่พริกแกงลงไป ตักน้ำมาล้างครก ใส่น้ำล้างครกลงไป ปรุงรสเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ผงชูรส เพื่อนๆท่านใดบ่กินบ่ใส่ก็ได้นะเจ้า เดี๋ยวค่อยชิมนะเจ้า เอาตูนใส่ลงไปก่อนนะเจ้า ตามด้วยมะเขือเทศเลยเจ้า ตามด้วยปลาเลยนะเจ้า ปลาลงไปเลย บ่ค้นเตือนนะเจ้า เดี๋ยวจะขาวเนาะ รอน้ำแกงเดือดอีกสักพัก อ้าว คนจะคน คนได้เลยค่ะ ชิมก่อนนะเจ้า อืม รสชาติพอดีแล้วเจ้า เดี๋ยวค่อยเติมส้มทีหลังเนาะ ทีนี้ก็ใส่ผักลงไปเลยนะเจ้า ใบแมงลัก ยอดก้อมก่อส้มเจ้าใส่ไปเลย สุกแล้วนะเจ้า ปิดไฟ ขั้นตอนสุดท้ายบีบส้มมะกรูดลงไปเลยนะเจ้า ไปเจ้าไปตักเสิร์ฟกันเลย นี่ก็ได้แกงตูนใส่ปลาดุกตี้แสนอร่อยแล้วนะเจ้า อาหารเหนือทำบ่ยากนะเจ้า ลองไปทำกั๋นดูเนาะ แถมอร่อยอีกต่างหากนะเจ้า ลำแต๊ๆเลยนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ สวัสดีเจ้า